อ่าธรรมเนียมของเราก่อนเล่าเรื่องก็คือ ก็คือไม่ใช่การพูดชื่อรายการ ให้ขนมให้ขนมยก
แต่คือ อ๋อเหรอ
เฮ้ยอย่าเพิ่งแย่งกับมือแย่งกับมือตีเลย ขอมือเฮ้ยมันมันแยกมือซ้ายมือขวานะเว้ยยกอ่ะขอขอมือมือมือซ้ายมือซ้ายซ้าย
เอ้ยแยกออกแล้วเหรอ
ซ้าย เออขวา ซ้ายซ้ายนี่ไงแยกแยกซ้ายขวาเลยนะเว้ย
ได้ด้วยเหรอวะ
เออแยกซ้ายขวาละ เออโอเคให้แล้วมันก็หันตูดให้เหมือนเดิม
โอเค
โอเคครับ มาคืนหลอน on Discord ในวันนี้เออมีคนถามว่าแบบว่าชื่อรายการอ่ะคืนหลอน on Discord อ่ะคือให้คือมีคนอื่นมานั่งฟังเหรอแบบเขาถามว่าอัดกันกี่โมงจะมานั่งฟังสดอะไรเงี้ย
อ๋อนั่งฟังสด
ไม่ เออไม่ไม่ไม่ใช่นะครับหมายถึงว่า
ไอ้
<laughs> Discord คือเป็นช่องทางในการพูดคุยเฉย
เออ
เออแต่อัดนี่คือแล้วแต่เราสะดวกเออว่าแบบไม่ไม่ไม่ใช่แบบว่านัดคนใน Discord มานั่งฟังสดๆนะไม่ใช่นะ <laughs> คืออาจจะเข้าใจผิดเออแต่ Discord มันคือแบบเหมือนเหมือนมานั่งฟังด้วยกันเฉยเออแค่นั้นแค่นั้นโอเคเป็นโปรแกรมในการสื่อสาร
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่มียังไม่มียังไม่มี อืม
อ่าเรื่องในวันนี้ของเรามาจากหนังสือเล่มนี้นะครับคือ คนดีตายหมดแล้ว ของคุณสรจักรเหมือนเดิมนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องสุดท้ายของที่เราจะอ่านในเล่มคนดีตายหมดแล้วเนาะแล้วก็เรื่องนี้ค่อนข้างที่จะ
อืม อืม
โดนเส้นประมาณหนึ่งรู้สึกว่าสนุกเออเดี๋ยวจะอ่านให้ฟัง เหมือนเดิมเป็นเรื่องหันมุมแล้วก็ถ้าเกิดว่าทุกคนลองฟังรู้สึกว่าชอบเล่มนี้ทุกคนสามารถติดตามสำนักพิมพ์แล้วก็อุดหนุนหนังสือได้ผ่านช่องทางลิงก์
เออ
Shopee ที่ติดอยู่ที่คลิปนะครับผมซื้อไปอ่านได้นะเป็นหนังสือเก่าแล้วเออเป็นหนังสือเก่าแล้วโอเค เรื่องราวในวันนี้ชื่อเรื่องว่ามืออาชีพ
อืม
ทุกคนต้องมีความเป็นมืออาชีพของตัวเองว่าจะสายอาชีพไหนถูกไหมโอเค
เอา
เราจะอ่านเรื่องนี้ฟัง อ่ะเริ่มนะ มันเป็นความเคยชิน สำหรับนางสมใจเริ่มที่ตัวละครผู้หญิงชื่อว่าสมใจนะที่เห็นชายหญิงคู่หนึ่งหรือว่าหญิงสาวคนหนึ่งนั่งกระสับกระส่ายยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาครั้งแล้วครั้งเล่าบางครั้งคืออาจจะมีนักเรียนสาววัยรุ่นที่มาเป็นคนไข้ที่คลินิกแห่งนี้ ไม่ได้สวมนาฬิกาข้อมือแต่คือก็จะถามว่าเออตอนนี้กี่โมงเหรอคะสมใจมักจะได้ยินคำถามนี้บ่อยๆเนาะแล้วเธอก็ตอบด้วยเสียงเรียบๆว่าห้าโมงครึ่ง
อืม
มันคือเหมือนแบบนั่งอยู่ที่ reception อ่ะเออแล้วก็มีแบบเหมือนเหมือนคนไข้มานั่งรอเออรอเรียกอะไรเงี้ยนะเอออะไรประมาณนั้นแต่แล้วอีกสองนาทีอีผู้หญิงคนเดิมก็จะถามไปว่าเออตอนตอนนี้กี่โมงแล้วคะซึ่งสมใจก็รำคาญแบบก็ก็สองนาทีหลังจากจากที่คุณถามเมื่อกี้เออเพิ่งผ่านมาสองนาทีเอง
อืม
มันแสดงถึงความกระวนกระวายของคนไข้นะแบบจะโดนเรียกตรวจหรือว่ากี่โมงเหมือนแบบกระสับกระส่ายอะประมาณนั้น
อ่า
คงอาจจะกล่าวได้หรอกว่า นางสมใจเนี่ยเป็นคนใจดำเพราะเธอนั่งทำหน้าที่เนี้ยซ้ำๆเป็น หน้าที่ที่มันน่าเบื่อหน่ายอยู่ตรงเนี้ยทุกวันทุกวันหญิงสาวคนแล้วคนเล่าเนี่ยเดินเข้ามาด้วยท่าทีชนิดเดียวกันคือนั่งรอที่โซฟาด้วยความกระวนกระวายเหมือนเพื่อรอเวลาเรียกตัวอะไรประมาณนั้น
อืม
สมใจให้ให้เหตุการณ์เนี้ยเรียกว่าเวลาพิสูจน์ใจแม่ เธอมักจะเรียกเช่นนั้นกับหมู่เพื่อนสนิทเธอเคยเห็นคนไข้หญิงจำนวนมากผลักประตูเข้ามา แล้วก็ถอยออกไป
อืม
เหมือนแบบเฮ้ยจะจะเข้าไปรักษาดีไหมวะหรือว่าจะจะจะยังไงดีเหมือนแบบอ้ำอ้ำอึ้งอ่ะเออผลักประตูเข้ามามองเห็นคลินิกแล้วก็ถอยกลับไปเดี๋ยวก็ผลักเข้ามาใหม่ไปเงี้ยสามสี่รอบเหมือนยังตัดสินใจไม่ได้สิ่งที่นางสมใจทำก็คือยืนดูเฉยๆไม่ได้กล่าวต้อนรับเอาเชิญมานั่งก่อนอะไรงี้คือไม่เดี๋ยวเขาตัดสินใจเอง
อืม
อ่ะจะเชิญมานั่งให้โง่ทำไมสมใจคิดแบบนั้นนั่นคือความคิดเห็นของเธอนะขนาดมาทำบัตรเนี่ยนั่งรอเรียบร้อยเนี่ยยังวิ่งกลับไปก็มีถ้าไม่อยากเอาออกก็อยู่ข้างนอกนั้นแหละดีแล้วไม่ต้องเสียเวลาให้พูดเมื่อยปาก เมื่อกี้เห็นประโยคเลยไหมถ้าไม่อยากเอาออกก็ก็ออกไปก็ไม่ต้องมาเอออ่ะมีมีคำไหมนะติดไว้ก่อนนะติดไว้ก่อนนะแต่หญิงชายอ่ะหญิงชายตอนเนี้ยมีมีคู่หญิงชายนั่งอยู่ที่โซฟาเล็กตอนนี้คือมันมีอะไรบางอย่างที่มันต่างจากลูกค้าคนอื่นนะเอาง่ายๆคือ แค่การที่ทั้งสองคนนำมานั่งคู่กันนะก็นับว่าแปลกแล้วปกติคือจะมีแต่ผู้หญิงเข้ามาเพียงคนเดียวถ้าจะมีผู้ชายคู่ขามาด้วยคือก็จะเห็นแวบๆหน้าคลินิกแบบเออเดี๋ยวมารับนะอะไรอย่างงี้ส่งหน้าคลินิกแล้วก็ไปเออหรือที่เร็วกว่านั้นคือปล่อยให้ผู้หญิงอ่ะลงจากรถห่างไปประมาณสองเสาไฟฟ้าและให้เดินมาที่คลินิกเอง
อืม อ่า
พอพอจะเดาไปว่ามันคือคลินิกอะไรเอออ่ะ
อ่า เดาออก
เริ่มรู้แล้วนะ ชายชาตรีคนนี้นางสมใจมักจะกล่าวทำนองนี้ว่าเวลามีผู้ชายเนี่ยมากับผู้หญิงแล้วมาที่คลินิกแห่งนี้คู่กันเนี่ยคือเขาคือชายชาตรี
อืม
สมใจก็นึกต่อว่าไอ้เวลาจะเอาเนี่ยเวลาจะเอากันเนี่ยทำวางมาดเข้มเข้มแข็งแข็งโป๊กสิไม่ว่าทำกะหลีกะหลอเอาใจสารพัดแต่พอท้องขึ้นมาแทนที่จะช่วยกันรับผิดชอบโน่นแม่งหดหัวหายหางกันไปนู่นไม่รู้อยู่ไหนแล้วนอกจากความแปลกที่ผู้หญิงชายคู่นี้มีนะปรากฏการณ์ในคลินิกนี้ด้วยกันแล้วนะฝ่ายหญิงอ่ะยังดูสวยสง่าแบบสาวสังคมชนชั้นสูงขัดกับฝ่ายชายที่
อืม อืม
เริ่มลงพุงหัวเถิกแม้จะดูวัยไม่ถึงสามสิบห้าปีแต่ว่าผิวเขานี่แบบคนจีนเลยเขาไม่มีอะไรสะดุดตานอกจากนาฬิกาเรือนทองที่ผู้ชายคนนี้ใส่คือเป็นนาฬิกาที่ยี่ห้อดังเว้ย
อ่า
สร้อยข้อมือฝังเพชรอ่าแล้วก็สร้อยคอเส้นใหญ่ที่แลบออกมาเหนือต้นคอคือลุกเหมือนเสีย เออเสียกับเด็กอ่ะฮะมาด้วยกัน เสียงกระดิ่งจากห้องตรวจทำให้ความคิดของนางสมใจสะดุดลง เธอหยิบ โอ พี ดี card ขึ้นอ่าน เอ่อคุณโดรยาเชิญเธอผายมือชี้ไปที่ห้องตรวจที่มีลักษณะที่มิดชิดผิดจากห้องตรวจโรคทั่วไป ชายหน้าจริงๆคนนั้นลุกขึ้นเก๊ๆกังๆเออตามหญิงสาวไป
อืม
เออขอผมเข้าไปด้วยได้ไหมครับอ่ะเชิญจะเข้าไปก็เชิญนางสมใจก็พูดเหมือนหุ่นยนต์เออจะเข้าไปก็เชิญไป ในห้องนี้คือเป็นสีครีมสะอาดเออชายร่างเล็กวัยเกือบห้าสิบท่าทางหลุกหลิกไม่น่าไว้วางใจในชุดคลุมสีขาวคือหมอนั่งรอสองหนุ่มสาวเนี่ยมาอยู่แล้วแต่หูฟังแบบที่แพทย์ใช้คล้องคอก็ชวนให้เชื่อว่าเขาเป็นแพทย์จริงหรืออย่างน้อยก็เรียนทางการแพทย์มาและพอจะเดาได้ว่าเขาคือเจ้าของคลินิกหมอสุกิจแห่งนี้มันเป็นคลินิกเล็กๆที่อยู่ในซอยแออัดอะเต็มไปด้วยผู้คน ไม่มีอะไรสะดุดตาเลยนอกจากป้ายที่เขียนว่าสูติแพทย์ผู้ชำนาญการจากอเมริกาให้คำปรึกษารับแก้ปัญหาและการวางแผนครอบครัว
โอ้
เออ มันมันดูชื่อคลินิกแบบ
เออ
ปกติชื่อคลินิกแบบเออเฉพาะโรคใช่ไหมโรคข้อกระดูกใช่ไหม
อา อา จุดเด่น จุดเด่น
เอออะไรเงี้ยแต่นี่คือแบบสูติผู้ชำนาญจากอเมริกาให้คำปรึกษารับแก้ปัญหาวางแผนครอบครัวเออ
เออ
หญิงสาวสะดุ้งเฮือกเมื่อท้องแขนไปกระทบกับโครงเก้าอี้สแตนเลสเออเย็นเยือกนั่งลงนะปุ๊บชายหน้าจีนคนนั้นที่ลุกเหมือนเสียเนี่ยก็นั่งลงข้างขณะที่หมอสุกินเนี่ยกำลังอ่านบัตรคนไข้เพียงวูบหนึ่งคือเขาเงยหน้าขึ้นมาสำรวจโดรยาอย่างไม่ค่อยสุภาพนักจนหญิงสาวคนนี้รู้สึกอึดอัด เอ่อคงเป็นคุณสินะที่ชื่ออะไรนะโดรยาแล้วพาใครมาด้วยเนี่ย เสียงเขาแหลมเล็กจนคำพูดตลกมันดูฝืดไปตาเขากวาดมองชายหุ่นเสียที่นั่งอีกฝั่งหนึ่ง อ่าผมเป็นแฟนของเธอครับคือเอ่อผมผมเข้ามาในห้องนี้ได้ด้วยใช่ไหมครับ ท่าทางเขากระวนกระวายและก็ดูไม่มั่นคงกับตัวเองสร้อยข้อมือฝังเพชรทำให้หมอสุกิจเนี่ยยิ้มอย่างพอใจ
อืม
มีคนรวยมาละเออ
อืม เออ
เอ้ยก็ไม่มีปัญหาหรอกว่าหนุ่มก็ดีเสียอีกที่จะได้ช่วยกันปรึกษาหารือว่าจะทำแน่หรือไม่ทำเออตาหมอก็มองจ้องโดรยาอย่างฉับพลันจนโดรยาสะดุ้งขึ้นมา
อืม
เออคะ
อืม
คำถามจู่โจมขึ้นมาคือหญิงสาวคนนี้ตั้งตัวไม่ทันนะ คุณจะตัดสินใจเอาเด็กออกแน่ใช่ไหมครับอ่าคำถามนี้มาอ่าเป็นการเฉลยแล้วว่านี่คือคลินิกทำแท้งเนาะโอเค
จุดแข็ง อืม
ครับเราต้องการเอาเด็กออกครับ เซียนหนุ่มตอบแทนเออเซียนหนุ่มชิงตอบก่อน อ่าใครบอกคุณนะว่าฉันจะเอาเด็กออกคุณบังคับฉันมานี่อ้าวผู้หญิงเป็นคนพูดขึ้นมา บอกฉันว่ามามาลองถามดูเฉยๆไม่ใช่เหรอคุณอย่าลืมข้อตกลงของเรานะหญิงสาวเสียงกล้าวขึ้นมาเออความเงียบเข้าปกคลุมในห้องอีกอึดใจหนึ่งคือในฝั่งหมอถ้ามึงเป็นหมอแบบ เฮียมึงมึงมาที่นี่มึงยังไม่คุยกันเลยอ่ะมึงยังมีปัญหากันเลยอ่ะแล้วกูจะทำยังไง <laughs> เออมึงยังเถียงกันอยู่เลยจะเอาออกไม่ออกใช่ป่ะเออ เอาหน้าเอาหน้าเดี๋ยวค่อยตกลงกันก็ได้แต่ว่าแน่ใจได้อย่างไรว่าท้องจริงรู้แล้วเหรอว่ามันท้องจริงเนี่ย ก็ตรวจปัสสาวะค่ะโดรยาตอบสั้นๆแบบท่าทางนี้นะ
อืม
แล้วคุณใช้ยาประจำอะไรหรือเปล่าอย่างเช่นเออสูบกัญชาบ้างหรือเปล่าคือที่ที่หมอถามเช่นนี้คือไม่ได้ดูถูกนะแต่ว่ายาหรือว่ากัญชาเนี่ยมันอาจจะทำให้ผลการทดสอบเนี่ยมันมันคลาดเคลื่อนและเกือบจริงๆคือไม่ได้ท้องเออแต่มันแสดงผลว่าท้องมันก็เป็นไปได้
อืม
หมอครับไม่ผิดหรอกครับคือถ้าไม่ท้องจริงเนี่ยคือผมจะไม่ต้องวุ่นวายขนาดนี้หรอกครับชายหน้าจีนขัดจังหวะนะ คือผมพาเธอเนี่ยไปตรวจสองครั้งแล้วประจำเดือนเนี่ย
เออ
ขาดมาแล้วสามเดือน หญิงสาวหันหน้าไปอีกทางหนึ่งคือเหมือนแบบเออก็ท้องจริงเหมือนแบบไม่ยอมรับนะ
โอ้
ความเงียบ
อืม
มาเยือนในห้องนี้ครั้งหนึ่ง หมอร่างเล็กมองดูสร้อยฝังเพชรที่ข้อมือเสี่ยหนุ่มด้วยความพอใจประสบการณ์ทำให้เขาพอจะเดาเนื้อเรื่องได้เลาๆ อ่าก็คงไม่ยากเกินไปหรอกมั้งแล้วเอ่อตกลงจะให้หมอทำยังไงอ่ะ หมอก็เอียนหลังไปที่เก้าอี้เหมือนแบบเอออ่ะจะเอาไงอ่ะตาก็มองสร้อยคอเส้นใหญ่ที่ไอเสี่ยหนุ่มคนนั้นเออคือผมอยากให้หมอช่วยอธิบายเรื่องวิธีการเอาเด็กออกนะครับคือเธอไม่กล้าเพราะว่าเออได้ฟังมาแล้วบางทีมีมีผู้หญิงตายเออก็คือทำแท้งแล้วแม่ตายอะไรเงี้ยเออ
อืม อืม อา
เสียงเขาเว้าวอนเหมือนรอความหวังจากหมอนะ หมอร่างเล็กก็หัวเราะเบาๆคือนี่แหละที่ต้องการอันนี้คิดนะนี่แหละที่ต้องการคือเขาทำหน้าเคร่งขรึมฉับพลันเหมือนดูดูขัดตาเหมือนเป็นมืออาชีพอย่างเงี้ยนะเออ
เออ เออ
คือ ถ้าคุณไปทำแท้งกับหมอเถื่อนอะแบบหมอโบราณอะเช่น ใช้ลิ่มไม้ตอกเข้าไปในมดลูกเพื่ออ่าฆ่าลูกตัวเองในท้องหรือเอาสมุนไพรโบราณ อัดเข้าไปในช่องคลอดโอกาสที่คุณจะเสียชีวิตอะคือมันมีสูงมากเป็นธรรมดาแล้วก็เว้นระยะเขาเว้นระยะพูดแป๊บนึงนะ
อืม
สังเกตดูผู้หญิงแล้วก็เหมือนเหมือนมองผู้หญิงนะครับ แต่ว่าสำหรับกรรมวิธีทางการแพทย์อะสมัยใหม่อะอย่างที่หมอใช้เนี่ยเออเอาเอานิ้วตบที่ไปที่ตัวเองอย่างที่หมอใช้เนี่ย
อืม
อันตรายจากการทำแท้งเนี่ยอาจจะมีเพียงหนึ่งในแสนแล้วมั้งเออหมายความว่าคือทำแสนคนจะมีโอกาสได้รับอันตรายเพียงแค่คนเดียว
อา
อัตราเสี่ยงตายของการ ตัดทอนซิลเนี่ยสูงเป็นห้าเท่าของการทำแท้งเออที่หมอใช้นะวิธีที่หมอใช้นะการตัดไส้ติ่งอ่ะเสี่ยงตายสูงกว่าการทำแท้งถึงสามร้อยห้าสิบสองเท่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งคือเมื่อคุณทำแท้งกับหมอเขาเน้นย้ำเพราะว่าหมอเสียงดังมากเออทำแท้งกับหมอเนี่ยแล้วหยุดห้าวินาทีนะเหมือนแบบเซลแมนขายขายสินค้านะเออทำทำกับหมอเนี่ยหมอจบแพทย์จากอเมริกาโดยตรงซึ่งในรัฐที่หมอเรียนเนี่ยคือการทำแท้งมันเป็นสิ่งที่ถูกกฎหมายหมอฝึกนานอยู่ห้าปีเต็ม
เออ เออ
หมอเป็นผู้เชี่ยวชาญในระดับมืออาชีพเชียวนะเออพูดงี้เหมือนเซลแมนเลยแบบไม่ต้องกลัวทำกูนะคือหนึ่งในแสนอะ
เออ
เห็นไหมผมบอกคุณแล้วไม่อันตรายหรอกกลัวไปได้ไอ้หนุ่มเสียคือแบบเหมือนชักกระตุกขึ้นมาเออเนี่ยบอกแล้วหมอเขาจบจากอเมริกาเออไม่ต้องกลัวหรอก นอกจากนี้คือหมอยังใช้วิธีการทางการแพทย์ที่ทันสมัยด้วยนะครับคุณอาจจะเลือกการดมยาสลบหรือการฉีดยาชาก็ได้ซึ่งเมื่อทำเสร็จแล้วคือคุณก็สามารถกลับบ้านในวันนั้นได้เลยคือชิลไม่ต้องนอนโรงพยาบาลเลยคือกลับไปเลยชิลมากเออ
อืม
เพื่อนเพื่อนโดรยาบอกว่าผู้หญิงพูดขึ้นมาบ้างนะเพื่อนเพื่อนโดรยาบอกว่าคืออ่ามีการเจ็บด้วยคือทำแท้งมันเจ็บมากเลยครับ โอ้ย
อะฮะ
ไม่หรอกคือคุณอาจจะรู้สึกเจ็บถ่วงหรือ หนักสุดก็เหมือนปวดท้องอ่ะปวดท้องน้อยเหมือนคล้ายปวดเมนอ่ะคุณเคยปวดเมนใช่ไหมล่ะมันก็ไม่ได้ทรมานขนาดนั้นสุดท้ายมันก็ผ่านมาได้ขึ้นอยู่แต่วิธีที่ใช้คืออายุครรภ์ของคุณมันก็มีส่วนแต่สำหรับคลินิกหมอเนี่ยคือหมอใช้เทคนิค ดี แอนด์ อี ซึ่งนิยมมากในสหรัฐซึ่งรับประกันได้ว่าคุณจะไม่ได้รับอันตรายอะไรเลย อ่าหมอพูดเหมือนว่าจะไม่มีความผิดพลาดหรือว่าอาการแทรกซ้อนอะไรเลยเหรอคะโดรยามองหน้าเออท่าทางไม่ค่อยเชื่อถือเออมันจะไม่มีอะไรคือเหมือนแบบมาตัดชึบแล้วเดินออกไปชิวๆไงนะ
อืม เออ
เออมันมันง่ายอะไรขนาดนั้นวะ
มันดูง่ายขนาดนั้นเหรอ?
อ่าถ้าจะพูดถึงมันก็ มันก็มีแหละคือหมอก็ต้องรักษาจรรยาบรรณเนาะทุกอย่างมันมีดีมีเสีย อ่าถ้าคุณแพ้ยาชา อาจจะทำให้คุณหัวใจหยุดเต้นเฉียบพลันอ่ะในกรณีคือตายจากยาชาเออไม่ตายจากการทำแท้งนะตายจากยาชาคือถ้าคุณเคยถอนฟันมาแล้วฉีดยาชาเนี่ยถ้าเคยเนี่ยยาชาก็ไม่เป็นปัญหาก็สามารถใช้ได้
เออ อา
อันตรายอย่างอื่นก็อาจจะฝีมือหมอผู้ทำละมั้งแต่ขอให้คุณสบายใจเรื่องนี้ได้คืออ่ารบกวนคุณมองนี้หมอผายมือไปที่กำแพง
อืม
ใบ certificate ประกาศนียบัตรข้างฝาผนังก็อาจจะช่วยคุณรู้สึกว่าดูหมอเป็นมืออาชีพหรือว่าเพิ่มความมั่นใจได้ละมั้ง
เออเออ
อ่าผายมาโชว์ใบ cer เออ
เออโชว์ ๆ ๆ
ชี้ไปที่แผ่นกระดาษอยู่ในกรอบทอง เรียงมันสี่ห้าแผ่นเออโดลยามไม่มองไม่มองตามนั่งเฉย
อืม <chuckles> เออ
เหมือนสิ่งที่หมออธิบายคือใครๆก็ก็มีปริ้นจากคอมแม่งก็ได้จะไปรู้ได้ไงว่าใบ cer นี้มาจากไหนเออ
จริงหรือเปล่า อืม
ก็ไม่มีท่าทีแบบรู้สึกว่าสนใจใบ cer นะไอ้ผู้ชายหุ่นเสียก็เหมือนก็มองมองตามแล้วก็อืมก็พยักหน้าพยักหน้าไปเออ เออผมขออนุญาตออกไปคุยส่วนตัวกับภรรยาสักครู่ได้ไหมครับหมออ่ะไอ้ไอ้หุ่นเสียนั้นบอก ไอ้ตามสบายเลยคุณตามสบายคุยกันในห้องผมก็ได้ผมอยากพักสักครู่พอดีเออเดี๋ยวเดี๋ยวผมออกมาก็ได้เดี๋ยวเออบางทีคนไข้ก็อยากจะปรึกษากันส่วนตัวเงี้ยคือหมอก็ไม่ติดอ่าเดี๋ยวหมอออกไปให้คุยกันในห้องนี้แหละเออหมอยิ้มเหมือนคนมีน้ำใจแต่กลับดูคล้ายกับยิ้มแบบรู้ทันมากกว่า
เออ
เดี๋ยวยังไงพวกมึงก็ต้องทำเออแล้วก็เดี๋ยวหมอจะเรียกเงินอะไรวันนี้
เออ
ทั้งสองถูกทิ้งไว้ในห้องหมอร่างเล็กเดินหายไปจากประตูข้างมีเสียงพูดคุยกันเบาๆในห้องเป็นระยะเล็ดลอดออกมาแล้วคำสนทนาในห้องเนี้ยระหว่างสองผัวเมียคู่เนี้ยมันก็ดังขึ้นเรื่อยๆเว้ยเหมือนคนทะเลาะกัน
เออ
มันดังพอจะรู้ว่าทั้งสองคนกำลังโต้เถียงกันเรื่องเงินเงินทองทองและการแบล็กเมย์ ท้ายสุดท้ายอ่ะสุดท้ายนะ
อืม
หญิงอ่ะก็เดินปึงปังออกจากห้องตรวจมานั่งที่โซฟาข้างนอกเสี่ยหนุ่มเดินตามออกมากลับเข้ามาในห้องตรวจอ่ะด้วยท่าทางแบบอิดอาใจมามองหน้าหมอแล้วเหมือนตกลงกันไม่เคลียร์ มีเสียงกระแอมไอเออดังดังกับหมอกลับเข้ามาอีกครั้งนะ
เออ
<coughs> ก็เป็นไงล่ะคุณตัดสินใจได้หรือยังเอออันนี้คือหมออยู่อยู่กับเสี่ยสองคนนะ เป็นไงล่ะคุณตัดสินใจได้หรือยัง
เออ
คือ ผมก็คงไม่สะดวกถ้าเกิดว่าจะต้องมาบริการกับคนไข้ที่มีปัญหากันวันดีคืนดีจะมาฟ้องผมผมก็ตายแล้วถูกไหมล่ะเออก็ต้องมีการเซ็นยินยอมให้ผมทำแบบนี้เขาทำท่าถือตัวไม่ง้อคนไข้แบบก็ไม่ทำก็ไปเออก็ผมก็ไม่ไม่อะไรอยู่แล้วเออเออ
อืม เออเนาะเออ
ทีนี้เสี่ยก็ยอมพูดผม เฮ้ย คือเธอไม่ยอมทำครับ เสี่ยหนุ่มหงุดหงิดเหงื่อผุดบนใบหน้าหมอเดินเข้ามาใกล้เฮ้ยหนุ่มเออก็เห็นเห็นสร้อยคอเห็นสร้อยคอคือไอ้สร้อยคอที่มันโผล่ออกมาจากนอกปกเสื้อมันเป็นแค่เส้นเดียว
เออ
แต่พอเดินเข้าไปใกล้อ่ะในคอมีประมาณสองสามเส้นเออเฮ้ยแม่งรวยแน่นอนไอ้เสียนี่คือรวยเออ
เออ เออ
เออน่าจะเป็นทองกับทองกับมีมูลค่ามากนะทีนี้หมอก็เหมือนลดเสียงเบาเหมือนกระซิบออกมาแล้วก็แบบ อ่าพูดกระซิบเหมือนจะพูดความลับอะไรบางอย่างคือหมอถามไอ้เสียหนุ่มคนนี้ว่าเธอไม่ทำเพราะกลัวตายหรือว่าเพราะเหตุอื่นกันแน่ เออในตาหมอคือเหมือนเหมือนรู้เหมือนรู้เสียหนุ่มมันก็สะดุ้งแบบหมอหมอรู้เหรอครับเนี่ย
เออ
หมอหมอคิดในใจไอ้ไก่อ่อนเอ้ยมึงเจอมืออาชีพแล้วรู้ว่ามึงกำลังโดนแบล็กเมย์มึงกำลังโดนผู้หญิงแบล็กเมย์ใช่ไหมแบบว่าเหมือนแบบไปทำเขาท้องอะไรเงี้ยแล้วก็ให้จ่ายเงินเออ หมอรู้สึกว่าเราเนี่ยมีอะไรบางอย่างที่คล้ายกันคือหมอเคยมีปัญหานี้ปัญหาครอบครัวเนี่ยเหมือนคุณเลยถ้าคุณไว้ใจหมอนะอ่าหมอจะช่วยคุณได้คือหมอเป็นความมืออาชีพมากพอนั่งลงก่อนนั่งลงก่อนอ่ะ
อา
เสี่ยหนุ่มนั่งลงอย่างอึดอัดท่าทางยังเจือความโกรธอย่างเห็นได้ชัดนะหมอมองดูอย่างพึงพอใจลากเก้าอี้มานั่งปุ๊บเหมือนกำลังจะคุยเรื่องซีเรียสคืออาชีพแพทย์อ่ะอืมมันรายได้ดีแล้วหมอจบแพทย์จากอเมริกาใช่ไหมเออจบอเมริกามาแต่ก็หมอก็ไม่ใช่แพทย์สำหรับประเทศไทยคือจบอเมริกามาตอนมาอยู่เมืองไทยใหม่ก็ต้องมีพยาบงพยาบาลสวยๆมาติดมั่งก็จบจากอเมริกาคือมันแตกต่างจากหมอไทยอ่ะเออก็มีเรื่องสาวๆบ้างแหละเออทีนี้เสี่ยหนุ่มก็มองสงสัยว่าหมอกำลังจะเล่าเนาะคือตามกฎหมายของประเทศไทยอ่ะหมอต้องสอบขอขึ้นทะเบียนจึงจะมีสิทธิ์รักษาคนไข้ที่ประเทศไทยได้หมอจบจากอเมริกาก็จริงเออแต่ต้องมาสอบอีกทีนึงตอนแรกคือผลสอบมันยังไม่ออกก็มีพยาบาลสาวๆมาเสนอตัว
เออ เออ อืม
ให้เลือกอ่ะเออหลายคนหมอก็สนุกสนานกับการควงพยาบาลคนนู้นทีคนนี้ที แล้วจู่ๆพยาบาลคนหนึ่งท้อง
อืม
ดันท้องขึ้นมา เธอก็อ้างว่าเออเธอท้องกับหมอเธอยื่นเงื่อนไข ให้หมอแต่งงานด้วยคือเหมือนจะมัดมือชกถ้าเกิดว่า
อืม
ไม่ยอมแต่งงานใช่ไหมเธอบอกว่าเธอจะฟ้องแล้วเธอก็จะฟ้องแพทยสภาด้วยว่าจะไม่ให้หมอต่อไปทำผิดกฎเออซึ่งมันก็อาจจะมีผลต่ออาชีพหมอในอนาคตแน่นอนเออที่เรียนมาคือมึงมึงศูนย์อ่ะเออถ้าแพทยสภาไม่ยอมรับว่าว่านี่คือหมอใช่ไหม
อืม
นั่นแปลว่าหมอหมดสิทธิ์ที่จะประกอบอาชีพในไทยหรือไม่ก็อีกทางนึงคือเอาเด็กออกเออก็ก็ช่วยเธอเอาเด็กออกแต่หมอจะต้องจ่ายเธอ หนึ่งล้านบาท พยาบาลคนนี้เรียกหมอหนึ่งล้านบาท เสียงหมอเงียบไปเสี่ยหนุ่มฟังอย่างใจจดใจจ่อมากคือเหมือนแบบโดนแบล็กเมย์อ่ะเออหนึ่งล้านบาทเอามาอะไรเงี้ย
อืม
เออแล้วหมอแก้ปัญหายังไงครับหน้าตาเสี่ยหนุ่มคือแบบรู้รู้สึกว่าเออแม่งแบบ
ใจ
เข้าแก๊ปเลยเออ
เออ
อ่ะหมอแม่งคิดในใจนะปลากินเหยื่อละอ่ะถูกทางกูละ
หวานเจี๊ยบ
ก็ ก็ก็จ่ายไหมก็จ่ายให้เธอไปแลกกับอนาคตตัวเองอ่ะถ้าเป็นคุณเรียนหมอมาสี่ห้าปีหกปีแล้วมาเจอจะไม่ยอมจ่ายเหรอหนึ่งล้านอ่ะ ก็ก็ผมก็ไม่ไม่จ่ายหรอกครับเสี่ยหนุ่มก็พูดขึ้นมาก็ไม่จ่ายอารมณ์โกรธก็ก็เพิ่มขึ้นมานะคือผมไม่เชื่อว่า จ่ายไปหนึ่งล้านอ่ะมันจะจบแค่นั้นหมอกับผมเจอปัญหาคล้ายกันหมอต้องรู้ใช่ไหมว่าหนึ่งล้านนี้มันอาจจะไม่ได้จบแค่ก้อนนี้อาจจะมีก้อนอื่นตามมาอีกเออ คล้ายไอ้โง่หมอคิดในใจคล้ายมันต้องคล้ายอยู่แล้วสิไอ้โง่ระดับมืออาชีพแล้วเออ หมอคงดูออกนั่นจริงคือดลยาไม่ใช่ภรรยาของผมหรอก ผู้หญิงคนนี้สวยสวยแต่รูปแต่ผมเนี่ยไม่น่าไปหลงกลเธอเลยเออเสียเริ่มสารภาพมาไปไปกดเขาแล้วเขาท้องใช่ไหมแล้วก็โดนแบ็คแบ็คเมย์เออ
อา
เสียเริ่มถอนหายใจ คือผมพบเธอในงานสังคมครับหมอเธอเป็นคนดังที่จริงคือผมก็มีลูกมีเมียแล้วกิจการผมก็กำลังเจริญก้าวหน้าดีแต่ผมหลงผิดไปพักนึงผมแวะข้างทางไปยอมรับว่าผมหลงเธอมาก ซื้อบ้านให้เลยซื้อรถก็ซื้อให้เออผมผมขอให้เธอกินยาคุมแต่อยู่มาครึ่งปีเธอดันท้องซะงั้น
เออ อ้าว
เสียหนุ่มก็เงียบไปสักพักหนึ่งก้มหน้านิ่งคงพยายามจะทบทวนเรื่องราวนะ
อืม
เธอเธอจงใจท้องหมอเชื่อไหมเธอหยุดกินยาคุมแลกกับเงินเออเออเธอเรียกผมสามล้านบาทเพื่อให้เอาเด็กออก
อืม
เออเธอไม่ใช่มนุษย์หรอกหมอเรียกเงินขนาดนี้หมอเข้าใจไหมว่าผมมีลูกมีเมียแล้วกิจการส่งออกผมกำลังจะเจริญเงินลงทุนไปเกือบร้อยล้านของผมเนี่ยกับกับเมียของผมเนี่ยเธอรู้เรื่องคือผมจะไม่เหลืออะไรเลย เสียหนุ่มเงียบ เออเริ่มเริ่มเครียด ผมไม่เชื่อหรอกว่าเงินสามล้านเนี่ยมันจะจบแค่นั้นเธอจะต้องคอยเกาะผมเหมือนปลิงดูดเลือดเธอรู้จุดอ่อนของผมผมมันคลี่ขาดคือถ้าเกิดว่าผมกล้ากว่านี้คือเธอน่าจะแบบไม่ไม่ได้อยู่ก็คือเหมือนแบบสั่งกงสั่งเก็บได้แต่คือแบบเหมือนเสียไม่กล้านะเออเธอคงตายไปนานแล้วแต่แต่ผมไม่กล้าผมไม่เชื่อว่ามันจะจบไปง่ายคือแค่การทำแท้งจริงๆคือผมก็ไม่เชื่อหรอกแล้วแล้วของหมอคือทำแท้งเสร็จแล้วมันจบไหมครับเสียหนุ่มถามนะ ก็
อืม
ก็จบดิ ก็หนึ่งล้านเนี่ยก็หลังจากที่หมอตกลงจะจ่ายเงินให้เธอใช่ไหมก็เธอก็ยอมทำแท้งแต่ปรากฏว่าคือเธอเสียชีวิตเนื่องจากตกเลือดอย่างแรงเรื่องก็เลยจบหมอก็เลยไม่ต้องจ่ายสักบาท อ้าว
อ้าว
ตาย
<unintelligible>
ตาย โหหมอนี่โชคดีนะครับที่เธอตายได้เนี่ยคือเอ่อเสียหนุ่มก็เหมือนแบบผมคงไม่โชคดีอย่างนั้นหรอกครับ
โอ้โฮ
คือตายพอดีไงตายตอนทำแท้งเออก็เลยไม่ต้องให้เงินถูกไหม
เออ
เออไอไอเสียเนี่ยก็เลยแบบเออถ้าถ้ามันเคสนี้มันก็ไม่ต้องจ่ายนะปัญหาก็จบเนาะผู้หญิงคนนั้นก็ตาย
เออ
คนสมัยใหม่อย่างคุณเนี่ยผมถามจริงนะคนสมัยใหม่อย่างคุณเนี่ยนักลงทุนแบบคุณเนี่ยคุณจะนั่งรอโชคชะตา หมอยิ้มกว้างตาเป็นประกาย
อย่าบอกนะ
นับถอยหลังได้เลยเออบอกว่ามึงมึงกินเหยื่อไว้นอน คือเวลาคุณทำธุรกิจเนี่ยคุณนั่งรอโชคชะตาให้วิ่งมาหาคุณเหรอหรือว่าคุณวิ่งเข้าหามันไอ้หนุ่มเสียก็งงวะพูดอะไรวะเออ เดี๋ยวนะหมอหมอหมายความว่า เออเสียเริ่มเริ่มนั่งหลังตรงแล้วเหมือนมีความหวังเออ
เออ
จริงจริงเหรอครับหมอหมอจะช่วยผมได้เหรอครับหมอทำได้เหรอครับเอ้ยก็ถือว่าชะตากรรมเราชะตาเดียวกันเออ หมอทำท่าก็ก็เหมือนความเป็นมืออาชีพนะเออทีนี้เสี่ยหนุ่มก็ถอนหายใจแล้วแบบ เฮ้ย ยังไงดีวะเนี่ยเออหมอเฮ้ยผมเข้าใจความรู้สึกของคุณดีเสี่ยหนุ่มเริ่มแบบสดชื่นขึ้นมาดูเหมือนมีความหวัง หมอแล้ว มันจะบาปไหม อ่ะก็ถามนะ เฮ้ยเรื่องบาปไม่บาปมันก็ แล้วแต่คุณจะคิดหรือเปล่าระหว่างลูกกับเมียที่บ้านกับอนาคตของคุณเนี่ยกับผู้หญิงสวยคนหนึ่งเนี่ยหมอคงจะช่วยคุณตัดสินใจไม่ได้หรอกอ่าทีนี้หมอก็เหมือนแสดงเหมือนแบบมองไปอีกทางนึงแล้วแต่ละกันอ่ะผู้หญิงสวยๆคนนึงกับลูกเมียกับอนาคตมึงอ่ะกูช่วยมึงเลือกไม่ได้หรอกเหมือนโยนช้อยไปให้เลือกเองเออทีนี้เซียนหนุ่มก็เหมือนแบบมองไปทางอื่นแล้วแบบ
อา เออ
เฮ้ยเฮียแม่งแบบยังไงดีวะเนี่ยเออเริ่มคิดนะ
เออ
เอ่อแล้วปัญหาทางกฎหมายละหมอนี่เรากำลังพูดพูดถึงการฆาตกรรมนะหมอเออเซียนหนุ่มก็ลดเสียงลง นี่ฟังนะพ่อหนุ่ม สิ่งที่เกิดขึ้นคือหญิงคนนี้ไปซื้อยาขับระดูจากร้านยาที่ไหนก็ไม่รู้เธอกินเข้าไปแล้วตกเลือดอย่างแรงจึงมาที่คลินิกแห่งนี้ หมอพยายามจะรักษาสุดความสามารถแต่เลือดก็ยังไหลไม่หยุดหมอจึงส่งเธอเข้าโรงพยาบาลเอกชนที่หน้าปากซอยแต่เธอก็เสียชีวิตในเวลาต่อมาทางโรงพยาบาลจึงออกใบชันสูตรให้ว่าการเสียชีวิตนี้เนื่องจากมีการเสียเลือดเยอะมากจากการกินยาขับประจำเดือนอย่างแรงแถมในกระเป๋าถือของเธอยังมีกล่องยาขับระดูอีก หมอแล้วแล้วโรงพยาบาลที่หมอส่งไปเขาจะชันสูตรตามนี้เหรอครับอ่ะคำถามเออโรงพยาบาลจะว่าไงเออใช่ไหม
เออ
หมอหัวเราะ เฮ้ยคุณนี่มันไม่ใช่ครั้งแรกเคยมีคนร่วมชะตากรรมเดียวกับเราเนี่ยมาหลายคนแล้วแต่หมอเนี่ยเลือกที่จะช่วยบางคนเท่านั้นเรื่องโรงพยาบาลเนี่ยคุณไม่ต้องสนใจ หมอมี ก็พูดตรงๆก็มีเพื่อนทำงานอยู่ในโรงพยาบาลเอกชนหน้าปากซอยอ่ะเออสิ่งที่คุณต้องทำก็คือหมอเปิดลิ้นชัก หยิบกล่องยาอะไรบางอย่างขึ้นมาเออสามกล่อง คุณเนี่ยเอายากล่องเนี่ยไปโยนไว้ในห้องนอนของเธอแล้วก็เออถ้าให้ดีคือโยนไปในกระเป๋าส่วนตัวของเธอด้วยเออ ให้คนเข้าใจว่าเธอซื้อมากินคุณคงทำได้ไม่ยากนะ เออก็ก็ก็ได้ครับหมอเสียหนุ่มรับปากหนักแน่นแล้วแล้วผมต้องตอบแทนหมอยังไงบ้างครับหมอนั่งคิดแป๊บหนึ่ง คือ คนเราจะต้องอยู่ต้องกินคุณว่าไหมล่ะก็ก็ต้องอยู่ต้องกินอ่ะมีงงมีเงินอะไรเงี้ยเออแล้วแถมผมยังต้อง connection กับเพื่อนผมให้ปิดเรื่องนี้ของคุณไว้ อ่าผมขอค่าบริการครึ่งเดียวแล้วกันจากที่เธอเรียกอ่ะ คงสมเหตุสมผลนะหนึ่งล้านก็
โอ้โฮ
ก็ ห้าแสนอ่ะก็แล้วแต่คุณแล้วกันหนึ่งล้านจ่ายจบปากก็ไม่รู้แต่นี้ห้าแสนอ่ะคุณจ่ายจบอ่ะเออก็แล้วแต่คุณเลือกแล้วกัน ทีนี้ไอ้หนุ่มหน้าจริงคือเหมือนแบบไม่ลังเลเลยหยิบกระเป๋าตังค์ขึ้นมา เออห้าแสนที่ห้าแสนจบแต่ล้านหนึ่งไม่อาจจะไม่จบแบบเลือกได้เลย
เออ
หยิบขึ้นมาปุ๊บเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษนะครับพอดีผมไม่รับเช็คส่วนตัวขอเป็นเงินสดดีกว่าเออในกระเป๋าตังค์มันคงไม่มีเงินสดห้าแสนอ่ะเออขอเป็นเงินสดนะครับไม่รับเช็คครับ อ๋อเปล่าแล้วครับหมอไม่ไม่ใช่เช็คครับแต่ผมจะให้หมอดูนี่ครับ อาเซียหนุ่มคนเนี้ยยื่นบัตรประจำตัวเจ้าที่ตำรวจให้หมอดู ขอบคุณครับหมอ
โอ้ย
ให้ความกระจ่างกับผมกับหมวดโดรยาเราสองคนน่ะตามกลิ่นฆาตกรรมหญิงท้องอ่อนมาร่วมกับปีแล้วผมคงปิดคดีนี้ได้เสียที แล้วก็ยิ้มอย่างมืออาชีพ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
หักวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรแกหักวะ
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เจ้าเฮ้ยพีค
ไอ้เหี้ย แล้วมาหักแบบบรรทัดสุดท้ายอ่ะ
เออ
ไอ้เหี้ยไปตำรวจ
แล้วแบบนึกภาพอ่ะคุยขอบคุณคุณหมอคุณหมอหยิบนามบัตรมาร้อยตำรวจโท
เปล่าครับ ไม่ใช่เช็ค
เออ
ขอจับกุม ไอ้สัตว์แบบไอ้เหี้ย
หมอหน้าหนูอะนั่งแบบหืม
หมอนั่งซิดอ่ะ
หืม สิ้นอะแบบโหกูแบบโอ้ยกูขิงมานานกูแบบโหกูใส่มานานแล้วแบบโอเค
เออ เออขิงมานานเลยไปส่งไปเซอร์จากเมืองนอกแม่งมาเต็มเลย
เออ โอเคครบเลยหลักฐานครบเลย
เฮบครบกับ
อ่ะ
อัดทรงอัดเสียงเรียบร้อย
ครับ
มึงเข้าตาราง
หวานเจี๊ยบ
เรียบร้อยแต่จริงคือหมอหมอนี่ก็น่าจะแบบ
อยู่ดีๆก็
ไม่ใช่หมอจริงนะ เพราะดูดูตอนแรกมันมีประโยคบอกบอกว่านะ
น่าจะ
ที่แบบใส่เสื้อคลุมหมอใส่อะไรวะที่ที่ฟังหัวใจอ่ะ
อ๋อตรงเหมือนแค่เหมือนแค่นั้นก็เหมือนหมอแล้วถูกป่ะ
เออก็ครั้นี้ก็เหมือนหมอแล้วอะไรเงี้ยเออนั่งใส่เสื้อคลุมสีขาวอะไรเงี้ยอาจจะทำตรงทำแท้ง
ใช่ใช่ เออ เออ
<laughs> เออแล้วคืออาจจะไม่ได้มีความรู้เรื่องการทำแท้งด้วยแต่คือถ้าทำแล้วแล้วตัวผู้หญิงเสียชีวิตอ่ะก็ก็ทำได้ไม่ยากอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็เออคอนนงคอนแทคกัน
อ่าก็คือเหมือนกับรับจ้างฆ่าคนปะวะ
เออไปดีลกับหมอหน้าโรงอะไรนะโรงพยาบาลหน้าปากซอย เนี่ยแต่แม่งแบบ
เออ
แม่งช็อกว่ะ <laughs> อ่านครั้งแรกกูก็ช็อกแล้วฮะ <laughs> เหี้ย กู
ยื่นบัตรกันเลยทีเดียว
เนี่ยหลอกเขาแบบไม่รู้เรื่องนะไม่รู้เรื่องรู้ราวอ่ะ
จริง
จริง
ถ้าเป็นจะเป็นช็อตหนังอะคิดดูว่าแบบเสี่ยคนนั้นจะดูแบบติ่มติ่มอะแบบไม่รู้ดินึกภาพอะแล้วก็แบบ
เออ
หยิบบัตรออกมาผมเป็นตำรวจครับแล้วก็แห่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 
โอ้ตำรวจครับแหมมึงมืออาชีพเหรอกูมืออาชีพกว่า
เออแห่แห่ เออ เออแห่แห่ฮาเลย
เออ ฮาเลยเรียบร้อยครับอ่ะถ้าทุกคนชอบเรื่องนี้ก็สามารถสนับสนุนได้นะอ่าคนดีตามหมดแล้วประมาณสองร้อยกว่าบาทใน
อ่า
Shopee ถ้าเกิดว่ามีโค้ดน่าจะอยู่แบบร้อยปลายๆทุกคนสามารถไปสนับสนุนสำนักพิมพ์ปริซึมได้แล้วก็จริงๆเรื่องนี้มันจะอยู่ใน รู้สึกว่ามันจะอยู่ในเล่มศพท้ายรถด้วยอะที่เราเคยอ่านกันนะตอนนู้นนะ
อ่า
เออแต่เหมือนเหมือนเล่มเนี้ยคนติดตามหมดแล้วว่าเหมือนกับรวมเรื่องพีคๆอะที่คนชอบอะมาอยู่ในเล่มเดียวเว้ย
เออนึกออก เอามา
อืม
รวมกันอ่าของแต่ละเล่มใช่ไหม
เออมันก็จะมีบางเรื่องที่แบบ เราอ่านไปแล้วบ้างอะไรเงี้ยเออแต่ว่ามันก็ถ้าเกิดว่าทุกคนลองฟังดูสองตอน
อืม
ตอนแรกก็คือวีคที่แล้วกับวีคเนี้ยเราชอบก็สามารถสนับสนุนได้นะครับทาง Shopee ก็คือเราจะได้เปอร์เซ็นต์นิดหน่อยเออจากการสนับสนุนก็คือเป็นการสนับสนุนช่องมาด้วยแล้วก็สำนักพิมพ์ด้วยเนาะโอเคครับอ่ะขอบคุณทุกคนมากครับผมสำหรับวันนี้ครึ่งชั่วโมงพอดีอ่ะสำหรับเป็นครึ่งชั่วโมงที่น่าจะ
ครับ
have fun กันทุกคนนะโอเคขอบคุณทุกคนมากๆครับไปแล้วครับผมเจอกันครับบ๊ายบายครับ
ครับผม